คู่รักหวานไทด์ เอกพันธ์ทับทิม อัญรินทร์ ภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติก ไทด์ เอกพันธ์ทับทิม เปิดตัวรักต่างวัย 28 ปี ล่าสุดปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติก คนแห่ยินดีสนั่น จากเพื่อนพี่น้องที่ร่วมงานสู่คนรู้ใจความรักของไทด์ เอกพันธ์กับทับทิม อัญรินทร์ แม้จะมีอายุห่างกันถึง 28 ปี แต่ความหวานไม่มีแผ่ว ล่าสุดทำเอาโซเชียลฮือฮาอีกครั้ง กับภาพพรีเวดดิ้งที่อบอวลไปด้วยความรัก เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคู่รักคนบันเทิงที่สร้างเซอร์ไพรส์และเสียงฮือฮาไม่น้อย เมื่อนักแสดงสาวทับทิม อัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ เปิดตัวคบหาดูใจกับนักแสดงรุ่นใหญ่และจิตอาสาคนดัง ไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ ซึ่งทั้งสองเริ่มต้นรู้จักกันจากการทำงานร่วมกัน ทั้งในรายการโทรทัศน์และละครหลายเรื่องโดยไทด์ เคยเปิดใจว่าตลอดเวลาที่ร่วมงานกับทับทิม เขามักได้รับบทเป็นพ่อของเธออยู่บ่อยๆ ซึ่งก็รู้สึกเอ็นดูและชื่นชมในความน่ารักของน้องอยู่เสมอ ความสนิทสนมค่อยๆ เติบโตขึ้นตามกาลเวลา จนกลายเป็นความรักที่งดงามเกินคำว่าอายุ แม้จะมีช่องว่างวัยถึง 28 ปี แต่ความรักของทั้งคู่หวานและแฮปปี้มากๆ เป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆ ช่วงเวลา ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ ดะ